สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดูการแต่งตัวหนาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ช่องสาวไทยสะใภ้เซิร์ฟ Channel วันนี้ป้าอ้อพามา ชมในเมืองอีกแล้วค่ะ วันที่ฝนตกเรียนฝนตกไปปอยนะคะเนี่ย ตกมาได้สองสามวันละ หมอกกำลังสวยเลย พามาดูข้างบนอพาร์ตเมนต์ ออกจากบ้านสักหน่อย เพราะอยู่บ้านนานแล้ว ออกบ้านไม่ได้เลยฝนตก ก็ลงมาอพาร์ตเมนต์กัน มากินข้าวเที่ยง บรรยากาศก็อึมครึม หมอกลง จางๆ คล้ายๆเม็ดหิมะนะฝนนะ ปล่อยๆเม็ดใหญ่ๆ อากาศก็เย็นพอสมควรวันนี้น่าจะประมาณเจ็ดองศาหรือแปดองศานี่แหละ ออกจากในเมืองมาวุ่นวายกับเด็กๆที่บ้านกันต่อค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆที่บ้านสวน
ดูสิ ดูเอลิซาเบธแต่เขายัง
อืมนะ นะดูตัวเอง ดูตัวเอง วุ่นวายในตัวเล็กเนี่ย ดูเอลิซาเบธตาสิเนี่ย เขายังนั่งรอ นั่งรอเฉยๆนี่ เห็นไหม เห็นไหม เออ เดี๋ยวก่อนสิ เห็นไหม เอลิซาเบธอ่ะ วิ่งไป หาถ้วยอาหารตัวเองแหละ ให้มาม่าเทก่อน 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 ไหนมาม่าเทก่อน ให้มาม่าเทก่อน อย่าเพิ่งว่า นิสัยไม่ดีมาม่าไม่ให้กินนะ นิสัยไม่ดีมาม่าไม่ให้กินนะอ้าว แย่งละ ไปเอลิซาเบธแต่เห็นไหมเดินตามหน้าไปหาถ้วยแล้วเนี่ย เห็นไหม ไอตัวนี้น่ารักเนี่ย สมวัยอยู่หรอก แก่แล้วนี่ ต้องทำตัวน่ารักน่ารัก อย่าเพิ่งแย่งสิลูก ตัวนี้น่ารักเนี่ย เนี่ยห้ามมาแย่งเขานะ เดี๋ยวให้มาม่าเทก่อน ให้มาม่าเทก่อนสิ มาม่าเทไม่ได้เนี่ย แน่แน่แน่ ไหนเทก่อนเทก่อน ไม่น่ารักเลยแมวตัวเนี้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดูการแต่งตัวหนาวแล้วนะคะ วันนี้อยากจะกินแกง เห็ดนางฟ้า ซื้อเห็ดนางฟ้ามาไว้เดี๋ยวไปเก็บผักกันค่ะ แกงกินตอนเช้าเลย แช่ข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยละ ไปค่ะโน่นสวนป้าอ้อนั่นล่ะ เดี๋ยวป้าอ้อพาดูสวน นี่ หว่านสลัดไว้แล้วนะคะเนี่ยขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นดีดี สลัด เป็นผักที่ทนหนาว หว่านไว้ กินช่วง อากาศหนาวๆ หิมะตกก็ มาคุยแถวนี้เลยเนี่ย นี่ผักกาดขาวค่ะผักกาดขาวเซิร์ฟนะคะจาก Serbia เหมือนคล้ายๆผัก คล้ายๆ ผักกาดเขียวไทยนะ แต่รสชาติไม่ใช่รสชาติออกจะ เป็นลูกผสมระหว่างผักกาดเขียวกับกวางตุ้งอร่อย อร่อยชอบกับลาบนี่อร่อยอร่อย มะละกอสูงแล้วแต่ไม่รอดนะคะคิดว่าไม่รอด ส่องดู ดอกยังไม่ จะมาเลย วันนี้ห้าองศา ไม่น่า ไม่ทันหรอก นี่คะน้านะคะคะน้าก็กำลังงาม คะน้าช่วงนี้แหละจะงามเพราะไม่มีแมงมากิน ดู แป๊บเดียวเองนะเนี่ยป้าอ้อหวานอะ แป๊บเดียวเอง คะน้าชอบอากาศเย็นๆช่วง summer ช่วง summer นี่หมดสิทธิ์เลย ทั้งแมงทั้งหนอนทั้งเก็บร้อนพริกก่อนเอาลูกอ่อนๆไปเป็นลูกโดด เป็นลูกโดดแกงเห็ดอร่อยดีอ่อนๆแบบนี้มันจะไม่เผ็ดมาก เก็บไปกินเถอะไม่ทันหรอกเนี่ย เนี่ย ลูกโดด ใส่ต้องใส่ลูกโดดด้วยแซ่บดี ลูกโดดเนี่ย เก็บไป เม็ดแก่ๆก็ปล่อยไว้ให้แดง ลูกโดด นี่ลูกโดด ได้เยอะแล้วนะผักอะ เดี๋ยวตก ไปแกงอ่อม ใส่ผักอย่างละนิดละหน่อย เอาตะไคร้สักหัว ดูขึ้นช่ายขึ้นไปทั่วเลย มีอยู่ทั่ว ไม่ค่อยได้ใช้ อยู่ตรงนี้ก็มี ขึ้นช่าย อากาศเย็นๆนี่งามจังละเนี่ย ไปดูสวนหน้าบ้านกันต่อค่ะ ดูสวนกุหลาบป้าอ้อ ช่วงซัมเมอร์อะ กุหลาบปีนี้ไม่งามเลย มันร้อนมาก อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมากแล้ว เขาแตกยอดไม่ได้เลยอะ ดูช่วงนี้เริ่มแตกยอดมาละ เริ่มแตกยอด อีกหน่อยก็จะได้เห็นดอกสวยๆ กุหลาบสวยๆ แตกยอดมาละ ดู ฟักแมวมุมนี้ อย่างงามเลย ฟักแมว เนี่ยกำลังออกลูกประมาณเนี่ย เยอะเลย แตกยอดมาดีดี รั้วกินได้ นี่ก็กำลังงามสีสันสวยเลย
ผักสวิสชาร์ดนะคะ มีหลากหลายสี สีเหลือง สีแดง สีขาว รสชาติก็ประมาณกวางตุ้งค่ะ
สีแดง สวยสวย จะกินเป็นไหมเนี่ย ดูใบ สวยจังเลย กำลังงามเลย ผักที่โละก็โละ ผักที่ทนหนาวเราก็ปลูกเสริมไว้ ปลูกเสริมไว้เรื่อยๆ ได้กินเรื่อยๆผักอะ่ะ นี่ผักชี หว่านไว้ ทั่วเลยนะผักชีเนี่ย ขึ้นตรงไหนก็กินตรงนั้นแหละ ตรงแปลง ตรงแปลงกุหลาบก็ก็หว่านไว้ เพราะอีกหน่อย สักประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเราก็ต้องตัดต้นกุหลาบออก ตัดต้นกุหลาบออกทีนี้ก็จะให้หอมเขาขึ้น ปลูกอย่างละนิดละหน่อย ส่วนครัว ผักทนหนาวใช้ได้ทั้งปีเนี่ยเราไม่ต้องเอาไปฟรีซเลย มาคุยจาก หิมะหิมะคุมให้เนี่ยคือไม่ตายนะหิมะคลุมน่ะเขาจะอุ่น ดูคะน้าต้นนี้เราไม่ ป้าอ้อตัดต้นกิน ตัดกินแล้วทีนี้เขาก็แตกมาใหม่ แตกมาใหม่ แต่ที่จริงเยอะนะคะน้าเนี่ย เยอะเลยแต่ป้าอ้อไม่เก็บไว้ ถอนทิ้งหมดเหลืออยู่ ไม่กี่ต้นแต่ก็พอพอผัดนะเนี่ย เอามารวมๆกัน คะน้าชอบอากาศเย็นๆแบบนี้แหละ ดูอากาศวันนี้ค่ะสดชื่นมากเลยแดดแจ่ม แดดแจ่มแต่หนาวนะคะ สองสามวันที่แล้วฝนตก สองสามวันที่แล้วฝนตกหมอกครึ้มเลย ดูบรรยากาศแถวแถวบ้าน ลงไปข้างล่างนู่นลงไปข้างล่างนู่นในเมือง เดินทางลัดไปนี่สักประมาณกิโลนึงแหละ เดินลงไปข้างล่าง ดูบรรยากาศแถวแถวบ้านป้าอ้อ วันนี้อากาศโปร่ง แดดดีแต่อากาศเย็น บรรยากาศในเมืองซูมให้เพื่อนๆได้ชม เป็นแอ่งกระทะนะในเมืองอ่ะ เป็นหลุม บ้านป้าอ้อเนี่ยอยู่ปาก อยู่ขอบกระทะ
เตรียมแปลงไว้ลงหอมเนี่ย ตรงเนี้ย จะลงหอมไว้กินหน้าหนาว หน้าหนาวสปริงด้วยแหละ เพราะหอมเขาทน หอมเขาทนหนาว เดี๋ยววันหลังจะลงไปในตลาดก่อน ไปหาหอมมาปลูก เดี๋ยวต้องหากระเทียมด้วยอ่ะ ต้องหาที่ลง รอเอาพริกออกก่อน โละพริกแล้วก็จะทำแปลงกระเทียมสักหน่อย เนี่ยน่าจะลงตรงเนี้ยกระเทียม พรวนพรวนดินขึ้นมาหน่อยแล้วก็เอากระเทียมลงเลย โอ้ย ทำใจลำบากเลยใกล้จะได้โละผักแล้ว ใกล้จะได้เคลียร์สวน ดูสิ ต้องเริ่มเก็บยอดไปใช้แล้วนะเนี่ย เริ่มเก็บยอดพริกไปแล้ว วันนี้ป้าอ้อก็เก็บยอดพริกไปแกง เสียดายจังเลย เสียดายพริกจังเลย ไปป้าอ้อจะไปแกงเห็ดก่อน สายแล้วเนี่ย ไปแกงเห็ด กินแกงเห็ดแซ่บๆกับข้าวเหนียว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หนึ่งวิวก็คือกำลังใจให้ป้าอ้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ